ร่วงเต็มเลย กินกันไม่ทัน อันนี้อยู่ในสวนของผมเองนะทุกคนนะ ปกติผมไม่ค่อยกิน
ผมไม่ชอบกินของเปรี้ยว เยอะเลย
นี่คือตะลิงปลิงทุกคน มันจะมีรสชาติที่เปรี้ยวมากๆ ปกติผมจะไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว นี่ฮะ เยอะเลยเยอะเลยเยอะเลย เปรี้ยว ตะลิงปลิงใช่ไหม โอ้ เหมาะสำหรับเอาไปกินขณะขับรถมากทุกคน สุดๆ เปรี้ยว